สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นวันที่ 26 แล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์ 30 วัน 30 ซองสุ่มไม่ซ้ำแบบครับ เป็นโปรเจกต์ของทาง Channel เราครับ การ์ดกีฬาเพื่อการลงทุน เปิดซองสุ่มให้ดูทุกวันครับในช่วงฟุตบอลโลก สำหรับวันนี้ผมมากับซองที่เก่าที่สุดของโปรเจกต์นี้เลยครับ ซองนี้ นี่ เป็นการ์ด Merlin พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ฤดูกาล 1996 ครับ เรียกได้ว่าเป็นซองระดับเก่าแก่ 26 ปี เลยนะครับ ก็ซองนี้เนี่ย เห็นเก่าๆแบบนี้แล้วก็ซองหนึ่งมีแค่การ์ดแค่ 4 ใบ แต่ต้องบอกว่ามีการ์ดทีเด็ดครับ ใบทีเด็ดก็คือเนี่ยครับ 1 ใบ Superstar Stand Up Card หรือใบการ์ดตั้งโต๊ะเป็นยังไงเราต้องมาดูกัน และอีกใบหนึ่งก็เป็นทีเด็ดไม่แพ้กัน เป็นใบการ์ตูนหัวโตครับ น่ารักน่าชังเลย โอเค มาเรามาดูกันเลยครับสำหรับซองเก่าซองนี้ มาครับ ใบแรกลุ้นกันเลยครับ เป็นการ์ดตั้งโต๊ะ ตัวดังๆก็มีครับคันโตนาเชียเลอร์ครับแม็กโนนามานไลอันกิกรุดกุลิตผมจะได้ไหม เป็น โอ้ ใครครับเนี่ย อ๋ออันเดแคนเชลสกี้ครับโอ้ปีกจรวดทางเรียบโอ้แต่ตอนนี้ ไม่ใช่อยู่แมนยูครับย้ายมาอยู่กับเอเวอร์ตันแล้วเดี๋ยวตั้งโต๊ะยังไงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับแต่ขอเปิดลุ้นใบที่2ก่อน ใบที่2เป็นใบ base เป็น โอ้ เป็นใบโฆษณาครับ อ่ะงั้นเรามา ดู การ์ดตั้งโต๊ะกันเลยดีกว่านี่ การ์ดรุ่นใหม่ๆไม่มีทำอย่างนี้แล้วนะครับเนี่ย นี่ แกะตามรอยปรุครับ นี่ดูครับ เป็นไงครับ สามมิติเลย เท่อยู่นะครับเท่อยู่ได้แคนแคนครับอันเดแคนเชลสกี้ มา เรามาลุ้นกันต่อแคนแคนตั้งไว้ตรงนี้ครับ ใบที่2เป็นใบ base เป็นอุ้ยไม่ใช่ใบ base ครับเป็น การ์ตูนเลยครับ โอ้ ราเวเนลี่ครับฟาบิซิโอราเวเนลี่หรือไอ้งอกของมิดเดิลสโบรครับ เอ๊ะหรือใบนี้จะเป็นการ์ดเหรอครับ ไม่ใช่ใบโฆษณาเนี่ยแหละ โอ้ สวยงามครับโหแต่เสียดายครับ จริงๆ ใบการ์ตูนเนี่ยเขาลุ้นใบเดนิสเบอร์แคมป์ครับ ใบอเล็กเฟอร์กูสันกันแหมไม่ได้ มาใบที่ 3 ใบ base เป็นดิออนดับรินโคเวนทีครับดิออนดับรินกองหน้าครับกองหน้า และใบที่ 4 ใบสุดท้าย ใครครับ เป็นเกแฮมสจวตครับ เอฟเวอร์ตัน เอเวอร์ตันออก 2 ใบเลยครับ โอเค ซองนี้ก็นี่ครับ ใบไฮไลท์ของเขา ลาวาเนรี่ครับ กับแคนเชลสกี้ ใบตั้งโต๊ะ โอเค ถ้าชอบคลิปแนวนี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งกดติดตาม กด Subscribe Channel ให้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไป ผมยังมีซองสุ่ม เปิดให้ได้ชมกันฟุตอ่านทุกวันครับในช่วงฟุตบอลโลก ขอสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ